อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกัน วันนี้ วันที่ 10 นะครับ เดือน ตุลาคม วันศุกร์แล้วนะครับ วันที่ 10 เดือน 10 ด้วยโอ้วันนี้ เลขสวยนะ 10 เดือน 10 นะครับ เมื่อคืนนี้ทีมชาติออสเตรีย <laughs> มีราฟ ลังนิก อดีต โค้ชชั่วคราวของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถล่ม ซานมาริโนไป 10-0 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ 10-0 <laughs> โอ้เล่นกันอย่างฟุตซอลนะครับ <laughs> ทีมชาติอังกฤษนะครับก็เอาชนะ ทีมชาติเวลส์ไปเกมอุ่นเครื่องมั้งนะมันไม่ใช่บอลโลกรอบคัดเลือก 3-0 3 ประตูเกิดในครึ่งเวลาแรกนะครับแหมแต่ โทมัสทูเคิลก็ แหมบน ยิงน้อยไปหน่อยนะ <laughs> ใจคอ 3-0 นะเพื่อนบ้านนะครับแหมเครือสหราชอาณาจักรด้วยนะ ฮอลแลนด์ เมื่อคืนก็ชนะนะโคดี้คักโปยิงด้วย2 ประตู 1 แอสซิสต์ ชนะใครไม่รู้เมื่อคืนนี้ ฮอลแลนด์ชนะใคร มอลโดวาไหม 4-0 โอ้เมื่อคืนนี้ วันก่อนนี้บังโม โมเมดซาร่านะครับพาทีมชาติอียิปต์นะครับ บุกถล่ม จิบูตินะครับ 3-0 ยิง2 ประตู พา ทีมชาติอียิปต์ไปฟุตบอลโลก อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่2ของบังโมแล้วนะครับแล้วก็น่าจะ ครั้งสุดท้ายแล้วมั้งบังโมนี่ปีนี้33 34แล้วนะครับโอ้ครั้งหน้า38คง ไม่น่าจะไหวนะครับ อาจจะไปเป็นโค้ช <laughs> ก็ ฟุตบอลโลกก็ได้หลายทีม ผ่านเข้ารอบ สุดท้ายไปแล้วนะครับน่าจะเกือบครึ่งแล้วแหละนะครับเดี๋ยว จบ FIFA Day รอบนี้เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่า ถึงตอนนี้ มีทีมใดบ้างผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2026 ปีหน้านะครับ ส่วน AFC นะครับ Asian Cup 2026 เมื่อคืนนี้ ทีมชาติไทยทีมช้างศึกของไทยเรานะครับ เปิดราชมังคลานะครับ เอาชนะ ไชนีสไทเปนะครับไต้หวัน 2-0 ด้วยรูปแบบเกมในครึ่งเวลาแรกที่อึดอัดจริงๆนะ <laughs> ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ นะแต่สุดท้ายเอา ได้มา ได้2ประตูในครึ่งหลังนะครับเสกสรรกับชนาธิป ช่วยให้ทีมชาติไทย เอาชนะ ไชนีสไทเปไป2-0 กลุ่มนี้ AFC กลุ่มนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว3นัด มี3ทีมนะครับ ชนะ2แพ้1นะครับมี3ทีม เติร์กเมนิสถาน ศรีลังกา แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ มี6แต้มเท่ากันทุกทีมนะครับ แต่ ผลต่างประตูได้เสีย ลูกที่ยิงได้ ก็เรียงตามนั้นแหละนะครับเติร์กเมนิสถาน เป็น ผู้นำกลุ่มนะครับ ตามมาด้วยศรีลังกาและทีมชาติไทยอยู่อันดับที่3ทั้ง3ทีมมี6แต้มเท่ากันนะครับผ่านไป3นัด ไชนีสไทเปหรือไต้หวันเนี่ย แพ้ ให้กับทั้ง3ทีมข้างบนนั่นแหละนะครับยังไม่มีคะแนนนัดถัดไปนัดต่อไปนะครับสัปดาห์หน้า ทีมชาติไทยจะบุกไต้หวันนะครับบุกไทเป โอ้นะ ก็ต้องชนะเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็ไปวัด กับศรีลังกาแล้วก็เติร์กเมนิสถาน ก็หวังว่า ศรีลังกากับเติร์ก จะ มีผลแพ้ชนะกันบ้างนะครับหรือออกเสมอแล้วก็เราก็ค่อยไปบทบี้เอาจริงเอาจัง อีก3นัดที่เหลือนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับฟุตบอล AFC ก็ถือว่าเป็น ทีมชาติระดับ เอเชียนะครับก็ เอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะเข้ารอบสุดท้ายนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเอาแต่แชมป์กลุ่มเท่านั้นแหละ แล้วก็อาจจะมี ที่2ที่3ที่2ที่คะแนนดีที่สุด เพื่อจะไปเล่น รอบสุดท้ายนี่ ไม่กี่ทีมนะ16ทีมสุดท้ายเท่านั้นแหละนะครับใช้ไม่เยอะเพราะว่า ทัวร์นาเมนต์ไม่ยาวนะครับเพราะว่า ช่วง กลางปีก็ จะต้องแข่งฟุตบอลโลกแล้วนะครับแล้วก็หลายทีมก็ ต้องเตรียมทีมเขา World Cup qualify ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องโหลดโปรแกรมกันนะครับก็ สัปดาห์หน้าทีมชาติไทยบุกไต้หวันก็เชียร์ทีมชาติไทยนะครับยังไงก็ เอานำความสุขมาให้คนไทยแหละเมื่อวานนี้นะครับ แม้ว่าจะขลุกขลักหน่อยในครึ่งเวลาแรกก็สุดท้ายก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจมาพบกัน ช่วงนี้ฟุตบอลก็เป็น FIFA Day นะครับ ฟุตบอลทีมสโมสรบอลลีกก็พักนะครับ แต่ว่าเอาละเชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็ต้องเหล่ตาดูฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมรักของเรานะครับ นักเตะลิเวอร์พูลเมื่อคืนโคดี้คักโป เจเรมี่ ฟริมปงก็ได้รับโอกาสให้ลงเล่น โอ้ เล่นเด็กพลพรรคหงส์แดงเมื่อคืนในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลงเล่นทั้ง 4 คนเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด 4 คนเลยนะครับ คักโป ฟริมปง กราเฟนแบกนะครับ <laughs> เฟอร์จิล ฟานไดค์ก็ผลงานทีมชาติก็ไม่เลวนะครับ บังโมก็เช่นกัน เดี๋ยวคืนนี้มาดูฮูโก้ เอกิติเก้ ในนามทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็อเล็กซานเดอร์ อีซัก ทีมชาติสวีเดน ฟอร์มการเล่นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกัน มีสุขทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือน 10 วันศุกร์แล้ว สวัสดีครับ